กินได้เหมือนคน พูดได้เหมือนคน เอเลี่ยนเผ่านี้มันเก่งจริงเลยนะเนี่ย
อะไรนะพิม
ไม่มีอะไร
อะไร
กินต่อไปเลยกินต่อไปเลยครับฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะสารภาพมาซะดีๆว่านายเป็นเอเลี่ยนนายแปลงโฉมยังไงไหนบอกหน่อยดินายแปลงร่างยังไงอะนายมีอะไรซ่อนอยู่เหรอ
ทีมเธออยู่ได้แล้ว เฮ้ยทีมเฮ้ยรถมา หยุด ทีมถ้าเธอเจอเขาแล้วเธอจะทำอะไรเขาไหมอ่ะ
ทำสิ ล้อเล่นฉันน่ะไม่ทำลายเอเลี่ยนหรอก เฮ้ยแสงมันมาอีกแล้ว ถ่ายเลยถ่ายเลย เฮ้ยไปแล้วเหรอ โหอะไรอ่ะ เฮ้ยแต่ยังดีที่มีหลักฐานไว้ UFO มาแต่ทำไมเอเลี่ยนไม่มาสักทีนะ อาจารย์เอเลี่ยน เอเลี่ยนน่ากลัวมากเฮ้ยออกไปนะเอเลี่ยนออกไปอย่ามายุ่งออกไป เฮ้ยเอเลี่ยน
โอ้ย
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออ
อุ้ยครับเมื่อกี้เอเลี่ยนมาหาฉันตัวเป็นๆเลยอ่ะแล้วฉันเหมือนว่าปลาอะไรหนักๆไปด้วยอ่ะมันน่าจะหัวแตกอ่ะ หัวแตกแบบนาย
พิมพ์ไหนเธอบอกเธอจะไม่ทำร้ายเอเลี่ยนไง อ้าวพิมพ์ไม่ไปกินข้าวอ่ะพวกเขาไปกันหมดแล้วนะ
อ๋อไม่ ฉันยุ่งอยู่อ่ะนายไปกินเลย
ยุ่งอยู่
เออน่าไปเถอะไป เฮ้ย ยุ่งหาข้อมูลเกี่ยวกับนายไงล่ะ เนี่ยจริงด้วยเขาบอกว่าเอเลี่ยนบางสายพันธุ์เนี่ยเป็น reptile เขาจะสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ทำทุกอย่างแบบมนุษย์กินข้าวแบบมนุษย์อึแบบมนุษย์ได้ โอ้ยแล้วก็แฝงตัวอยู่กับมนุษย์มาเป็นพันๆปีแล้วหรอแต่แค่คนเรายังไม่รู้ น่ากลัวมากเลยอะ งั้นครับอะก็อาจจะเป็นหนึ่งในพวกนั้นก็ได้ เฮ้ย นี่ ครับ ฉันรู้แล้วนะว่านายอะเป็นเอเลี่ยน
อะไรนะ
ล้อเล่น เฮ้ยทำไมต้องตกใจขนาดนี้เนี่ยแค่ล้อเล่นเฉยๆอะ
ป้าไม่ได้ตกใจ
อ๋อ แล้วแบบว่านายเป็นคนที่ไหนเหรอ
แปลว่าอะไรอ่ะ
เป็นคนที่ไหนอะ
ที่ไหนก็เป็นได้
ไม่ใช่หมายถึงว่านายเกิดที่ไหนอะบ้านเกิดอะ
กรุงเทพ
กรุงเทพแน่ใจนะ
แน่ใจ
ไม่ใช่ว่าเกิดที่ดาวพลูโตนะ ล้อเล่นเฉยๆนี่นายแปลกๆนะเนี่ยตกใจอะไรฮะ
ฉันไม่แปลก
กินได้เหมือนคน พูดได้เหมือนคน เอเลี่ยนเผ่านี้มันเก่งจริงเลยนะเนี่ย
อะไรนะพิม
ไม่มีอะไรกินต่อไปเลยกินต่อไปเลย
อะไร ไม่เลยเอเลี่ยน
วันนี้แหละฉันจะต้องตามนายไปถึงบ้านให้ได้เลยอยากจะรู้จริงๆเลยว่าเอเลี่ยนอ่ะเขาอยู่ในบ้านแบบไหนกันนะ อุ๊ย เสาอะไรเนี่ยเกะกะจริงๆเลยมาขวางทาง เขาหายไปไหนเลยเนี่ย เมื่อกี้ยังเดินตามมาติดๆอยู่เลยนี่ไม่มีทางที่อยู่ดีๆจะหายไปได้เร็วขนาดเนี้ย โอ้โหกะจะสะกดรอยตามแผนเฟลอีกแล้ว เฮ้ย กลับดีกว่า โหเซ็งเลยอดรู้เลยว่าเอเลี่ยนเขาอยู่ที่ไหนกัน เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย นั่นมันเอเลี่ยนนี่ เฮ้ยหยุดไอเอเลี่ยน ฮะ นี่ ทำไมเป็นนายได้เนี่ยเมื่อกี้นายเดินกลับบ้านทางนั้นไม่ใช่หรอ
อะไร
โอ๊ยนี่ครับฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะสารภาพมาซะดีๆว่านายเป็นเอเลี่ยน
ลุงเอเลี่ยนเลยฉันไม่ได้เป็น
เป็นอย่ามาโกหกเลยนะเดี๋ยวตอนฉันเดินสะกดรอยตามนายไปใช่ไหมอยู่ๆอ่ะนายก็เป็นเอเลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวนายก็เป็นคนเดี๋ยวเดี๋ยวนายก็เป็นเอเลี่ยนฉันรู้นะว่านายเป็นพวก reptile สามารถแปลงร่างกลายเป็นคนได้แล้วก็กินเหมือนคนเดินเหมือนคนหน้าตาเหมือนคนเป๊ะทั้งที่นายเป็นเอเลี่ยนอ่ะ นี่ฉันรู้นะทุกครั้งอ่ะที่ฉันเจอยาน UFO ที่สนามหญ้าโรงเรียนอ่ะนายอ่ะก็จะปรากฏตัวตลอดเลยแล้วนายก็ชอบมาถามคำถามแปลกๆกับฉันว่าจะทำร้ายเอเลี่ยนไหมจะทำร้ายเอเลี่ยนไหมแล้วพอฉันเอาสกอตเทปปาหัวเอเลี่ยนใช่ไหมนายก็หัวแตกตำแหน่งเดียวกับที่ฉันปาหัวเอเลี่ยนเลยอ่ะเพราะฉะนั้นนายไม่ต้องมาปฏิเสธเลยว่านายไม่ใช่เอเลี่ยน
พิมพ์ฉันไม่ใช่เอเลี่ยนฉันน่ะกำลังสะกดรอยตามเอเลี่ยนอยู่
ฮะนายกำลังสะกดรอยตามเอเลี่ยนอยู่เหรอ ไม่จริงอ่ะฉันไม่เชื่อยังไงอ่ะฉันก็คิดว่านายเป็นเอเลี่ยนแน่ๆไหนนายแปลงโฉมยังไงไหนบอกหน่อยดินายแปลงร่างยังไงอ่ะนายมีอะไรซ่อนอยู่เหรอ
ไม่ พิมพ์เธออยู่ได้แล้ว
โอ๊ย
เฮ้ยพิมพ์เฮ้ยรถมาหยุด
เฮ้ยครับนายหยุดรถได้ไงอะ เฮ้ย
เออ เออโอ๊ยเผลอหลับไปเหรออุ้ยคันหลังบีบแตรด่าใหญ่เลยไปดีกว่าอะไรเนี่ยอุ้ย
นี่ครับสรุปนี่นายเป็นเอเลี่ยนจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้ยทำไมนายไม่บอกฉันตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ก็เธอกลัวไม่ใช่หรอเธอแต่ปลาใส่ฉันนะเนี่ยหัวแตกเลย
โทษทีก็มันน่าเกลียดน่ากลัวฉันตกใจอ่ะเจ๊ยเปล่า ขอโทษฉันแค่ตกใจเฉยๆฉันก็เลยปาไปอ่ะ นั่นแหละแต่เอาเป็นว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องระดับโลกระดับชาติเลยแหละฉันจะต้องบอกให้ทุกคนรู้เลย
เอ้ยไม่ อย่า
ทำไมอ่ะทุกคนนะน่าจะอยากรู้ว่านายอ่ะอายุเท่าไหร่เอเลี่ยนเนี่ยมีแฟนได้ไหมและที่สำคัญฉันอยากรู้ว่านายอ่ะขี้ทางไหนอ่ะเจ้ยล้อเล่น
พิมพ์ อย่าเลยนะเดี๋ยวพวกเขาจะเอา ฉันน่ะไปผ่าสมองอ่ะ
ฮะ อ๋อฉันเคยเห็นในคลิปอะเขาชอบจับเอเลี่ยนไปผ่าสมองดูว่าข้างในมีอะไรจริงๆฉันก็อยากรู้
ฮะ
อ่ะเจ้ยล้อเล่นไม่ได้อยากรู้หรอกใครจะจับนายไปผ่าสมองล่ะ เฮ้ยเอาเป็นว่างั้นเรารู้เรื่องนี้กันแค่สองคนนะเดี๋ยวช่วยปิดความลับให้แล้วกัน
ขอบคุณนะพิมพ์ที่เข้าใจเรา